แม่นตัวเด็ดเลยเลขที่คนที่บ่เคยอยากตามมาเลยล่ะเลข
ตัวเด็ด
เก้า
9สวัสดีนะครับคุณผู้ชม
อยู่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับวันนี้ผมมาตามตัวเลขเด็ดๆนะครับที่ศาลเจ้าพ่อดงภูเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเนาะว่าจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับผมวันนี้มาสะดุดเลขตัวนี้เลยนะครับก็คือเลข โอ้สวย9 9 9 9 3ตัว FC 9 3ตัวครับ อ่ะก็ขอไปเราเข้าไปข้างในกันไปตามตัวเลขเด็ดๆกันครับ อาจารย์โชคสัมผัสอะไร
ตอนนี้อาจารย์โชติสัมผัสอะไรเนาะ อาจารย์โชติ
มีวิญญาณไหมอาจารย์โชค มีหลายตนไหม
โอ้มีปูอยู่
ตัวนี้ปู่อยู่
มีอยู่มีปูอยู่
ปู่สิงร่างอยู่
ใช่ปูอยู่นะรูปปั้นนี้
วันนี้ก็มีลามาสอบมาหยังก็ได้เบิดบ่ครับ
แม่นจ้ะ
บนการงานสุขภาพ้ได้บ่
โอ
แม่นจ้ะ
บน
เขาศาลาเพิ่นคือเฮ็ดใหญ่แฮงแท้ครับ
เพิ่นก็หลายเด้จ้ะ
มันเป็นของไอ้
ฮะ
ในอำเภอพุ่นนะจ้ะเพิ่นก็ออกมา
เบิดอำเภอมาไหว้อยู่นี่
แม่นจังหวัด
จังหวัดพุ่น
จังหวัดจ้ะผู้ว่าเพิ่นก็มา
จังหวัดศรีเกษ ร้อยเอ็ดก็มาลางเที่ยก็ร้อยเอ็ดสุรินทร์แถวหมู่เจ้าก็มาได้นี่
โอ้ บ่
เออ
มาหลายเด้จ้ะ
ผู้วงผู้ไหว้เนี่ยก็มาเบิด
แม่นมาประจำ
เขตเมืองพูนพร้อมก็มา
เขามาประจำเลยบ่แม่นว่าบ่มา
ผู้ว่ายามเพิ่นมีงานอิหยังเพิ่นก็มา
เออ
เลี้ยง
พวกนายกอบตพวก
โอ้นายกอบต
แถวศิลาลาดอำเภอศิลาลาดนี่ก็ลงมาพี่
ครับนายกอบตเพิ่นชอบมาแก้บน
แม่นเขามาแก้บนอยู่นี่เขามาบนไว้นี่ล่ะหลาย
โอ้มาบนโอ
มาบนกัน
แม่น้
ชนะได้งาน
สังเกตเบิ่งไฟเห็นบ่ไฟอยู่หน้าทางเขามาน่ะเขาบนได้เลยนั่นเขาไฟมาติดนั่นแผงโซลาร์เซลล์นั่นแม่น
ครับ โอ้ ไฟโซล่าเซลล์ โซล่าเซลล์อยู่นี่เพิ่นมีบ่นี่
อีเด้นี่กลางคืนหลอดอยู่นี่สองหลอดนี่
อ๋อ
แต่บ้านทุ่งนี่หลอดน้อยนี่คือสิขาดมันตกลงมามันขาด
อืม ครับ
พอได้อยู่
ทางพุ่นเด้เป็นอีหยังพาผมไปเบิ่งแหน่
ตัวนี้เป็นหอพระเพิ่น นี่แหละมองเขาเมาเหล็กนี่แหละอยู่หม้องนี้ตัวนี้
ฮะเพิ่นชอบมา
แม่นครับ
เอาเลขหม้องนี้ต้องมาเอากลางคืนบ่
กลางคืนกลางเว้นก็ได้แล้วแต่เต้าดวก
อ๋อ โลกเลขนี่ส่วนหลายเพิ่นมาขอแบบใดครับ
มันส่วนมากเพิ่นมาจุดธูปเอาได้ล่ะพวกนั้น
จุดโอ้มาเอาแต่อยู่นี่จุดธูป
แต่ก่อนพระพวกนี้บ่มีตาเด้นี่
บ่
ผมถึงเลขหลายผมก็เลยมาเอาสีมาเขียนมาทาให้
โอ้มาเติมให้
แม่น ตามจริงเราบ่มีตาพวกเอ้าพระตาบอดนี่ว่าก็เลยว่า
อืม
ผมก็เลยเอามาเติมให้เลย
เอาสีเอาหยังมาแต่งให้
แม่นซื้อสีมา
ครับ
เขียนให้
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมสิไปลงไปเบิ่งฝั่งพู้น
พวกธุดงค์เพิ่นมาอยู่นี่เด้อเพิ่นมาขอเลขแต่ตามโบราณเพิ่นนั่นน่ะ
อ๋อ ครับครับ
มันเป็นอันนี้ศาล มันเป็น อันหม้องสร้างโขงสร้างเพิ่นได้อยู่หั่นโขงช้างโขงม้า
โอ้โขงโขงสร้างเก่า
บ่เลยเดี๋ยวนี้ก็ยังมี
บ่
แม่นพวกเพิ่นมานั่งอยู่นี่ก็พ้อฮอดช้างฮอดเสือฮอด ม้าอยู่นี่
อืม
เพราะว่าคนโบราณเพิ่นใช้ช้างใช้ม้า ไปธุระกันน่ะแหมบ่มีรถมีลาคือแต่เราคือเดียวนี้
อืม ครับ ครับ
มันประวัติมันยาวประวัติตัวนี้
อืม ส่วนหลายเขาสิมาเลี้ยงวันหยังวันจั่งใดคนแบบมาหลายๆมาเซ่นหัวหมู
โอ้ มันเป็น เดือนสี่เดือนห้าเดือนสี่เดือนห้านี่ล่ะนี่
อืมเดือนเมษา
เมษานี่ล่ะ แม่นเดี๋ยวสิโทรบอกดอก
ครับๆเวลา
ถ้าอยากมา
ครับคนมาหลายเลยบ่
มาถ่ายปู่ อุ๊ย หมดทั่วราชอาณาจักรเลยมาอยู่นี่มาโฮมหมู่นี้
อืม อืม เฮ็ดจั่งใดรถสิเข้ามาได้
ก็พูดแล้วก็จอดตั้งแต่พู้นมาเลย
จอดอยู่ทางพู้นติ
แม่น
ย่างเข้ามา
แม่น
อืม
รถมาบ่ได้มันคนหลายแรง
อืมๆๆเพิ่นหนา
รถนั่นเป็นฮ้วยเกือบว่าถึงพันคันพู้นแหล้ว
โอ้
รถมาจอด
เพิ่นก็เอาเรือแล้วจะมาแข่งยามออกพรรษา
แต่กี้เขาแข่งเรือเดะอยู่นี่เดี๋ยวนี้มันรกมันเขาบ่แข่ง
อ๋อ อ๋อ มันรกเขาเลยบ่แข่ง
งบประมาณมันก็บ่มี
ครับมาทางเบิ่งทางพี้เนาะอิหยังนี่เป็นรูปทหารบ่นี่
แม่นค้
โอ
นเก่าเพิ่นแหละแต่กี้เพิ่นถากเอาเดะ
โอ้ใช้ไม้โบราณคักเลยตัวนี้
คนโบราณ เอาไม้ฟันเอาเฮ็ดเป็นมีดเป็นดาบเป็นปืนแม่นซั่นเดะ
ครับ อืม
สังเกตเบิ่งนี่นะ
อืมเนาะ
เป็นปืน
โอ้เป็นปืนเป็นมีดไม้มีแต่ไม้เอาไม้เฮ็ด
ปืนไม้อยู่นะ แม่น
ตัวนี้ส่วนหลายเขาเอิ้นอิหยังเกาะสถานที่ดง
ศาลเจ้าพ่อดงภูดิน
ศาลเจ้าพ่อดงภูดิน
มันเป็นศาล เป็นศาล พวกเทพพวกหยังเพิ่นอยู่สมัยแต่โบราณพู้นแหม
ครับ
เพิ่นก็นับถือกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อบรรพบุรุษมาฮอดลูกหลานเหลนโหลนมาเรื่อยๆจนกว่าสิ
อืม อืม
โอ๊ยตราบชีวิตแต่เราตายไปชั่วลูกชั่วหลานไปอีกพู้นล่ะ
ครับ หม้องนี้เพิ่นสร้างโดนแล้วบ่ครับสร้างได้หลายปีแล้วบ่
บุ้ย บ่แม่น แต่พอตั้งบ้านพู้นบ่ศาลนี่
พร้อมตั้งบ้าน
ก็สิประมาณ100 200ปีไปแล้วมั้ง้
โอ โอ้ๆเพิ่นก็ปรับปรุงใหม่เรื่อยเนาะ
แม่นปรับปรุงใหม่ให้มันตามทัศนะมัน
อืมๆครับ
คือเที่ยวแรกมันเป็นไม้ ไม้เรือนไผเรือนมันเด้สามหลังอยู่นี่
อืม
บ้านเขาก็ม้างลงเขาก็เฮ็ดตัวนี้ขึ้น
เฮ็ดอ๋อครับ
มันเป็นไม้มุงสังกะสีธรรมดา
อืม ครับ
บ่แม่นเหล็กคือเดียวนี่
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีพวกหุ่นปั้นแนวนี้ล่ะขึ้นไปตั้งเขาก็เขียนหน้าเขียนตาไว้เป็นรูปนั้นองค์นั้นองค์นี้เพิ่นว่าแหม
ครับ อืม
มันเป็นองค์เลยเพิ่นเป็นองค์เป็นเทพอยู่นี่มีแต่เทพเดะบ่มีวิญญาณ แบบให้อ้ายตัวทีตัวแดนอยู่นี่
มีแต่เทพ
แม่นเพิ่นเอิ้นเทพ
อืม ศาลเจ้าพ่อดงภูดิน
เพิ่นจะได้คือว่าเป็นดงภูดินครับ
แต่กี้ ดงใหญ่บาดนี้คูเอ้ยบอกง่ายแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดมา
อืม
มันหลายร้อยเกือบพอ200ปีอะได้อยู่นี่
อืม
ตำหนักตัวนี้เขาเอิ้นตำหนักนะ
ตำหนักมันเป็นเมืองเก่าบ่
เทพ บ่เพิ่นสิเฮ็ดจะได้บ่ฮู้บ่เข้าใจนำหมู่เพิ่น
อืม
คำอธิบายตัวนี้มันบ่ฮู้คือนำพวกโบราณเพิ่นดอก
อืมอืม
เพราะตาเฮามันเริ่มทันสมัยมาเรื่อยตาม
ครับ
บ่ได้เอาความจำตัวนั้นมา คิดแต่เฮาก็เดินหน้าไปเรื่อย
อืม
แต่ก่อนจักสิเป็นแนวใดบ่ฮู้คือกันแต่เป็นมาเคยเห็นน่ะมันเป็นเฮือนหลังใหม่ล่ะ
ครับ
สามหลังอยู่นี่
อืม
อืม
เขาเอิ้นเฮือนเทพเพิ่นน่ะล่ะเพิ่นเป็นเทพร่างทรงเพิ่นมาเพิ่นก็มาเทียมเพิ่นก็มาฟ้อนมา รำกันอยู่นี่ แต่กี้ เป็นพันคนเลยพวกเทียมเพิ่นน่ะ
เทียมร่าง
แม่นเทียมร่างทรงเพิ่นน่ะว่าไงซะ
โอ้ อืม
ร่างทรงเพิ่นหลายเป็นพันคนเดี๋ยวนี้ กับพวกนั้นก็สิ้นไปก็บ่มีคนต่อมา
อืม
มันก็เริ่มหมดอย่างเก่งก็เหลืออยู่100 200นี่ล่ะเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเมษาผมสิโทรไปหา
เมษาเนี่ยเพิ่นสิมีเทียมร่างนำ
แม่นเขาสิมาเฮ็ดใหม่อีก
อืม
เขาสิมาเลี้ยงพ่อใหญ่แม่ใหญ่บอกไงนี่นี่
ครับ ต้องโทรก่อนล่วงหน้านี่เด้อ
แม่นอาทิตย์หนึงพุ่นล่ะ
เออมันจะได้เตรียมตัว
ตัวไว้แกมันยังสิได้ล็อกงานไว้ดี
แม่นมันเพื่อได้มาเร็วกว่าเขาเพื่อได้เขามาได้นะ
แม่น มาก็ต้องมาแต่ประมาณมาฮอดพี่บ่ง่ายถ้าอยากมาเขามาเอารถก็มานี่ บ่ต้องจอดนี่บ่ได้เด้
อืม
จอดบริเวณนี้บ่ได้เพราะว่าเราสิย่างอ้อมกัน
บ่
หมองนี่ก็ตั้งหัวหมู
อืม
หมองนั้นก็โค่น พวกโรงทานอิหยังเขาก็มาอยู่นี่
อืม
ถ้ามาจอดคือมาจอดได้อยู่แค่นั้นปลาย่างต้นย่าง
อืม
ไอ้แบกไปหา
ครับ
ก็มาต้อง ฮอดนี่6 โมงเช้า
6 โมงเช้าให้ได้ฮอด
กับตี 5จังสิเขามาได้
อืม
เพราะว่าทั้งอื่นเขาก็มาก่อนก็มี
ครับ
มามันเป็นสูตรเป็นสูตรแต่ละตำบลเด้อเด้หมู่บ้านเขาเฮ็ดเอา
อืม
เขาเอาไผเอามันเลยเดียวนี่
อืม
แต่ก่อนนั้นเฮ็ดรวมกันอยู่
ครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มเฮ็ดเอาไผเอามัน แต่บางกลุ่มเขาก็เฮ็ดสูตรใหญ่ดอกมันก็เป็น100 200องค์พุ่นล่ะ
มันสิมีคนเทียมร่างบ่ทำ
มี
อืม
องค์เขาบันเปาะ
อืม
เขาบันเปาะนี่ ไอ้เอียงชื่อหยังราชวงศ์เขาเอิ้นราชวงศ์มาเทียม
อืม
ขนาดพวกพระเพิ่นเคยบวชเพิ่นเคยเป็นเพิ่นบวชเพิ่นก็ยังมาเพิ่นก็มาเป็นร่างทรงคือกัน
อืม
ขนาดบวช
ครับ เดี๋ยวเดือนเมษาเดี๋ยวสิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึง
เพิ่นว่าไงนะเดือนเมษาเนาะ
ครับ ครับ
จะเป็นหัวหมูเป็นพันๆ
เลี้ยงใหญ่แม่น
แต่ว่าคือว่าได้ยินข่าวว่า เวลาเลี้ยงยังไงเดือนเมษาสิหัวหมูเป็นพันๆหัว
ครับ
ทุกทานทุกหม่องทุกแห่งเพิ่นก็
ไปดูอะไรดูเลขอะไร
ก่อนเลขมันสิออก
อืม
เดี๋ยวแต่วันพุธ
ครับโอ้
แม่นนี่ล่ะ
ปูนี่เงาให้
แม่นนั่นล่ะแต่วันพุธพุ่นใดแต่วันพุธก่อนเลขสิมันสิออก700นี่ล่ะ
อืม
มักตัวนี้ คือฝันว่าคนเอาเงินมาให้ โอ้แต่มันสิคักแต่แดงจึงๆอยู่นะ
อืม
ครับ นี่เราเขียนไว้ประจำเลย ถ้าเลขตัวนี้มันสิออกมันสิออกเลย
อืม งวดที่แล้วเขียนไว้
แม่นนี่ละงวดที่แล้วที่เขียนไว้
600มันเหลืออหยังแน่นี่
มัน
00
ตัวมันที่ออก คิดว่า
0
คิดว่างวดนี้อ่ะ
คิดว่าเด้อเดี๋ยว
ครับ
สิเขียนให้จับใบอาจารย์
อาจารย์ให้อาจารย์โชว์เป็นคนจับอ่ะ
เออไม่จริงอ่ะคิดว่าที่บ่ตัวผู้ใดเด้
สิบ่ตัวผู้ใดเลยงวดนี้
แม่น
เปิดเอา6 0 0
แล้วตัวเด็ดเลยเลขที่คนที่บ่เคยอยากตามมาเลยล่ะเลข
ตัวเด็ด
เก้า
9
เก้า
9 9 3ตัว
แม่น
93ตัว
93
มันใจซ้ำผู้
93ตัว
93ตัว600 93ตัว
คือฝันว่าลักษณะฝันว่า เขาเอาเก้าอี้มาสามตัวมาตั้งไว้ข้างๆแล้วเอากบมาข้างไว้อีกสามตัว
ครับ อื ม
มันจะเป็นเลขหยังวะเดี๋ยว
อืม
เก้าอี้เก้ากบกับเก่า
กบสาม อืม
993
บ่เลย
999เลย
เก้าเก้าต้องเก้าเลย
แม่น
ตองเก้า
เลขมันคือมาฝันแปลกๆอย่างทีเดียวนี่
งวดนี้ใช่ไหมคะ
แม่นตัวนี้ล่ะงวดนี้เลยสองคู่นี่ล่ะ
สองคู่นี่
วันนี้
ก็คือ600
แม่น
600กับ900
แม่นเก่าเก่า
วันนี้
9 9 600งวดนี้แหละ
เจ้าไปลองเบิ่งลงเบิ่งถ้ามีเขาว่าเลขพี่บาอีก
เออ
ที่ว่าเลขพี่บาอีก
ครับ
มีคนมากระซิบไปตลอด
อาจารย์โชคเป็นยังไงอาจารย์โชค
93ตัว FC
สัมผัสดี
สัมผัส
ไม่เคยมีนี่
มันบ่เคยเห็น
9 9
อืม
อาจมาเลขตัวนี้นี่
อาจจะมาเลขตัวนี้ตัว 99
ใช่อาจจะมา
อืม
อาจไม่แน่
ไม่แน่ เลขตัวนี้คือเลข 99
99
อ๋ออาจารย์โชค
อาจจะมานะ
จนโชคสัมผัสด้วย
ถ้าไม่มาสามตัวก็สองตัวนะ
แม่น
โอ้อาจจะมาสองตัว
ใช่
99ซ้ำนี่แล้วเนาะ
ครับผม
นี่ครับ
เดี๋ยวใครไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อ
ขึ้นไปให้หมาอยู่
ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลยอ่ะ
ศาลดงภูดินทุกวัน
ลอตเตอรี่ไปโหลดหาบ่ทันบ่ได้
เผาหาเผาหาลอตเตอรี่
หาหมอ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ